ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel ครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 3 ตุลาคม 2568 เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ ตลาดโซน JJ Mall นะครับ ก็คือตรงเลน A เนี่ยครับไปรับชมปลานะครับ มาตู้แรกเลยนะอันนี้ก็เป็นตู้นาโนนะครับนี่ สวยๆตอนนี้ก็กำลังให้อาหารปลาด้วยนะฮะ น่ารักเลยนี่ให้โชว์เลย เห็นไหม นะฮะเลี้ยงปลามีความสุขอย่างเงี้ยน่ารัก มองแล้วคลายเครียดดีนะครับ อันนี้ก็ไข่น้ำจัดตู้ง่ายๆนะฮะ นี่ปลาทองน่ารัก อันนี้ก็อุปกรณ์ในการเลี้ยงปลาต่างๆนะฮะ เนี่ยครับก็ระบบกรองมีหมดนะ เวชภัณฑ์ยามีหมดอ่ะหัวไฟก็มี อันนี้ครับแล้วก็ตู้ต่างๆนะแบบนาโนจิ๋วๆเนี่ยฮะเหมาะกับคนที่เนื้อที่น้อย นะครับ นี่ก็ยิ่งเล็กไปอีกนะจิ๋วมาก ใช่ไหมครับ ต่อไปครับจอกนะฮะ จอกกุหลาบนะดอกใหญ่ๆ40 บาท ก็สามารถช่วยกันปลาไม่ให้โดดออกได้บ้างนะฮะ แล้วก็มีจอกญี่ปุ่นนะฮะ กับจอกแดงญี่ปุ่นจอกญี่ปุ่นจอกแดงญี่ปุ่นเนี่ยฮะ ถุง50 บาท ตามนี้ฮะแล้วก็มาดูปลาหางยุงกัน ถ้วยสั้นตามนี้ครับดูราคา นะครับก็มีหลากหลายสีให้เลือกกันนะครับ โดยอีกแถบหนึ่งฮะนี่ ทูเทล บูก้า ดูบูก้าหน่อย นี่ ฟูเรส ครับผม ตัวเมียนะครับ ส่วนตัวเมียด้านล่างตู้ล่าง นะฮะ หูช้าง red tail blue tail blue tail เกลี้ยงเลยนะนี่ดู blue ก้า blue ก้าสวยนะครับลายเขาเป็นจุดๆนะตรงหาง ก็ full red เมีย ครับ มาบอลลูนร้านพี่เอกนะครับ นะฮะ ด้านนี้ก็สาหร่ายนะครับ สาหร่ายเกยี่นะฮะ50 บาท แล้วก็พวกรากดำนะฮะ คราวนี้มาดู แนวเบต้ามั่งนี่เบต้าสวยๆ เนี่ยเบต้า เป็นฟ้าขาวอาร์เจนตินานะสวยๆเลย นี่กอบอด นะ นะ นะฮะ ก็มีสีสันสวยเลยครับ ก็เลือกที่ชอบเลยนะครับ นะฮะ โอ้แบบหางใหญ่มาก นี่ก็สวยอ่ะเนี่ยดูสีนะฮะลงตัวเหมือนดอกไม้เลย นะฮะ ครับ เนี่ยสวยๆนะครับเหมือนเราเลี้ยงดอกไม้สดเลยนะฮะสวยๆ แล้วก็เป็นปลาที่ไม่ต้องใช้ออกซิเจนนะแต่ขอให้มีเนื้อที่ในการก่อวอร์ดเนี่ยฮะ ให้มีเนื้อที่นะฮะก่อวอร์ด แล้วก็ที่สำคัญเว้นช่วงน้ำระวังเขากระโดดเนี่ยฮะหรือว่าระวังพวกจิ้งจกมากินด้วย สวยๆงั้นเนี่ย ดูพัฒนา ครับผม ต่อมาอีกร้านนี้ก็น่าสนใจนะครับต้นไม้น้ำนะครับ ดูเบียร์ แล้วก็พวกมินิเพอร์นะประมาณนี้ นะครับผม ต่อมานะครับก็ตู้ปลานะฮะหลากหลายนะครับ
สวัสดีครับ
อายงสวัสดีครับอ้าวดูว่าอายงสวัสดีครับ อ๋ออายงนี่ ตามสบายผม ตู้นาโน150ก็มีไฟมีอะไรครบชุดนะครับอันนี้ ครับผม ต่อมาก็ Black Ghost ครับ80 บาทนะครับร้านอาหยงนะครับนี่ แล้วก็กุ้งกล้วยหอม50 บาทกระดี่นางฟ้าสั้นนะครับ60ป้องอ้อยนะนี้ ต่อมาบิเชียทองนะครับนี่ แล้วก็เสือพ่นน้ำพม่านะครับ แล้วก็ Black Ghost ครับผม ต่อมาอโลวาน่าเงินนะครับตัว600 บาท ไซส์น่าจะมี 7-8 นิ้วได้นะ ต่อมาอันนี้ก็ไซส์ย่อมลงมาครับ380 บาทแล้วก็มังกรเผือกก็900นะฮะ ด้านนี้ก็ไฟด้านะครับ250 บาท ก็บิเชีย ไทเกอร์นะครับ ลายเสือ ตัว500 บาทนะครับ Red tail red tail 80 บาทครับ อันนี้น่ารักน่ารักเลย แล้วก็มี L 165ต่อไปก็ Bichir tiger size ย่อมลงมา250นะครับ ต่อไป Bichir จุด ครับ มุมของ L นะครับนี่ตามนี้เลยนะครับ ชื่อ ก็ดูแต่ตัวบางตัวแอบในขอนไม้อยู่นะนี่ ด้านล่างครับพวก144นะก็519 144ตัวเหลืองเนี่ยก็519นี่ ต่อไปปักเป้าฟาก้านะ800อันนี้800นะฮะ น้องหลบนะอยู่นี้ น่ารักดีฮะ ต่อมาโซนข้างๆก็เป็นพวกหอยนะครับนี่ หอยกินหอยประมาณนี้นะครับ หอยกะทิ หอยแอปเปิลนี่ มีราคาหอยใจแอน แล้วก็หอยบัตรทอนนะตามนี้20เต่าจีนใต้นะนี่ ตามนี้เต่าภูเขา เต่าภูเขาก็350 บาทนี่ เต่า black rhino land นี่ อันนี้700และ700แฮมิลตันนะครับ700แล้วก็หอยหมวกทหารนี่ ดูกุ้งมั่งนี่ กุ้งกล้ามกรามครับ100แล้วก็ crayfish นี่ crayfish 40 บาทนี่ นะฮะ กุ้งกล้ามแดงอันนี้ตัวละ30 2ตัว50นะครับ ปูแคระนี่ ปูแวมไพร์สายปูก็มาดูได้เลยนะครับ เนี่ยแดงๆแวมไพร์ ต่อไปมาดูกบ horn frog นะฮะนี่200เต่าจีนคอลาย250 เต่าแม็ก นะฮะนี่ตามนี้เลย แม็กแดงนะตัว200เต่าญี่ปุ่นนะฮะนี่ ตามนี้ แล้วก็เต่าญี่ปุ่นอีก นะครับผม ปลาบอลลูน อันนี้ตัว10 บาทนะ ลักเล่ สิงห์ญี่ปุ่น40 บาทนะตัวหนึ่ง ริวกินนี่40 บาท ประมาณนี้ครับ ก็ดูคร่าวๆเสือพ่นน้ำอยู่กับตะกับนะฮะพวกเสือดาว นกแก้ว ไล่ไปเลยเทวดาอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็พวกฟิงเกอร์ บอเนียว แรดเผือก
ปลานั่นแหละมันให้ตู้ปลา
นกแก้ว blue tiger แล้วก็ blue patch นะฮะ ออสการ์ ตะเพียนหน้าแดงอ่ะ ตะกับ แดงอ่ะตามนี้ครับ ก็เดี๋ยวถ่ายไล่ๆไปกันนะเพราะตู้เยอะมากอ่ะตามนี้ครับ ชอบปลาตัวไหนก็ดูได้เลย นะครับ silver tip อย่างเงี้ยปลาไม้น้ำซิลหวานใหญ่ก็สวยนะครับส้มๆนะฮะ มองคอสเต้อย่างเงี้ย มองฮอกเชีย red phantom นะครับก็แบบหลากหลายนะฮะ อันนี้แนว ปลาตีนก็มีนะครับนี่อ่ะ แล้วก็ปลากาย ปลาตองดาหยวกเสือตอลายเล็กก็มีนะครับ ต่อมาก็ red tail นะฮะ ก็ดูคร่าวๆเลยครับ อันนี้ก็ปนๆกันนะ pink tail หมูอินโด อันนี้ก็ปนนะฮะ ผมก็ต้องสูงกับบอลลูนอย่างเงี้ยแล้วก็ กระดี่นางฟ้า แท้เผือกกันนี่ เสือสมาตาสั้น ช็อกกิ้งลาย ปลากระดี่พาไดเผือก30 บาทนะฮะ ปลาสีหนวดเขาบอกอันนี้ เหมือนแค่พวกหนวดพามาอ่ะแล้วก็เรนโบว์ นะครับ พวกเล็บ อ่ะ กุ้งกล้วยหอม นะครับหลากหลายมากกาแดงเผือกเงี้ย โรซี่ทองนะฮะ ประมาณนี้ครับผม ต่อมาก็ปักเป้านะฮะปักเป้าจุดตัว20นะครับ นี่สายปักเป้ามาอย่างนี้เลย นี่ อันนี้ปลาลิ้นควายนะตัวเบลเลอร์ ปลาคูลี่นะฮะนี่ ปลาเข็มเผือก กุ้งแคระ5 บาทนี่ นะครับ เอานะฮะตัวเบลเลอร์เลยนี่โหใหญ่ เดี๋ยวดูป้ายราคากันสิ นี่300ตัวเบลเลอร์เลยฮะเลี้ยงสะใจมากอ้วนด้วย เนี่ย นี่ น้ำผึ้งเผือก แล้วก็ซักเกอร์นะฮะ อันนี้ก็อ c เซสซอรี่ตกแต่งนะฮะ ขอนไม้ ตู้ประกัดเนี่ยถ้ามีฝาปิดเนี้ยดีกันจิ้งจกกันอะไรด้วยกันโดด ฝาแบบมีอากาศด้วย ผ่านได้อันนี้ โหลครับเลี้ยงปลาทองอย่างเงี้ยได้หมดครับ เห็นไหมนี่ ตู้นะฮะนี่1,800ตู้อย่างดีนะครับ 1,650 1,100ก็มี อันนี้แบบขอบสวยนะเลี้ยงไม้น้ำไม่ได้ นะพวกขอนไม้เกลือนะฮะมีหมด เปลือกหอยก็มีนะครับแล้วก็หินพัมมิส เปลือกหอยวัสดุกองมีหมดนะฮะ พวกเซมิบอลมีหมดนะครับ นะครับ ด้านนี้ก็พวกขอนไม้นะครับ นี่ หินตกแต่ง อันนี้ขายเป็นโลนะ1 โล 250อ่ะเนี่ยขอนไม้ตกแต่ง อุปกรณ์ในการ ตกแต่งตู้ปลานะอุปกรณ์นะนี่พวก ต้นไม้ปลอมจัด layout ให้สวยๆได้นะครับ จัดตามที่สไตล์เราชอบเลยครับอยู่บ้านแล้วมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยหินนะฮะ หินดินดำๆมันก็สวยดีครับ นะครับ ก็เลือก substrate ตามที่เราชอบไปนะครับ นะ เด็กๆก็อย่าเล่นนะฮะเดี๋ยวข้าวของเสียหายนะหินก็จะกระจายหมด
อันนี้เป็นหินหรือดิน ดินเผา ขายไง
นะ accessory ตกแต่งตู้ปลาสวยๆ
เอาครึ่งโล
นะ แล้วตู้นาโนอีกนะครับ ประมาณนี้นะครับ แซนต้าสวยๆนะนี่หางยาวตัวผู้นะวันนี้ ก็มีตัวเมียปนด้วยครับตัวเมียจะไม่ใช่หางดาบ อันนี้ฮะ อันนี้สอดหางบ่วง กุหลาบนะครับซื้อไปใส่อ่างบัวได้อันนี้ก็สวยนะนี่ นะฮะ ก็เลือกปลาที่ชอบไปฮะ อันนี้ก็บอลลูนนะฮะ อันนี้ประมาณนี้ หางนกยูงครับอยู่ในกระบะนะฮะก็เลือกได้เลยนะครับเนี่ย อันนี้พวกโค้ยนะฮะ นะฮะ ก็มีแบบสีสันให้เลือกแบบหลากหลายนะฮะมาดูได้เลยนะครับ ซักเกอร์นะฮะแล้วก็สอดนะฮะ นะครับผม ต่อมาก็ตู้ไม้น้ำนะครับนี่อนูเบียสยักษ์นะครับมีปลาเทวดาด้วยสวยๆอันนี้จัดแบบง่ายๆนะ ก็อยู่สบายแล้ว อันนี้ฮะไม้น้ำอันนี้ไม้แดงก็ต้องใช้ไฟแดงนะให้แสงเขาด้วย นี่ฮะ อันนี้สายไม้เขียว อันนี้ฮะนี่ มีไข่น้ำก็มีนิเพอร์ด้วยครับไข่น้ำก็อยู่ด้านหลัง ก็ไม้แดงๆนี่เป็น สายไม้แดง อันนี้ครับก็ เลือกได้ครับชอบอันไหน อนุเบียสแคร์อะไรก็มี ดินกบไม้น้ำนี่ก็มีนะครับนี่อ่ะ ครับ นี่ก็ปลา แม่น้ำนะพวกตะเพียนนะทออินโดก็ตะพากเหลืองนะครับ มาเลือกได้เลย ร้านออฟแอนด์อุปนะฮะแล้วก็มีหมูฟ้าด้วยนี่หมูฟ้า หมูฟ้าก็น่ารักดีครับนี่ หมูฟ้า แล้วก็พวก มาวีนะครับ ร้านนี้เหมือนกัน นกแก้ว Platinum Blue Tiger อ่ะ แล้วก็แรมแดง ต่อมาอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ก็ปลารวมครับ มีพวกมาวีนะฮะปนกับฉลามหางไหม้แล้วก็ปลากาแดงนะครับ แล้วก็ตะเพียนแพลตินัมนะครับปนกันนะฮะ พอรู้รวมนี้ก็ดูสวยดีนะครับ ดูง่ายๆดีสวยดี อันนี้อันหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็แนวปลาโคเมตปลาทองหางยาว ปนกับตะเพียนนะฮะ แล้วก็ปลาแรดเผือกตาดำกับสวายเผือก ฉลามหางไหม้ อันนี้นี่ แล้วก็ตะเพียนทองอินโด แล้วก็ตะเพียนทองไทย ต่อไปก็บอร์เนียวสวยๆครับ อันนี้โทษทีครับบอร์เนียวเท่าไหร่ครับ80ไหมโอเคครับ80เนอะนะครับ นี่โหนี่ จับไม้น้ำอย่างสวยนะนี่มืออาชีพจริงๆอันนี้ ครับประมาณนี้ครับ อันนี้ก็กระดี่นางฟ้านะครับ แล้วก็ออสการ์นะครับ101ส่วนกระดี่นางฟ้า30 บาทนะ ประมาณนี้ครับ ปลาทองนะครับนี่โซนของปลาทองนะตามนี้เลย400อันนี้ นี่ก็สิงห์ดำนับตัว350อ่ะดูราคาก่อนนี่ ก็มันเลือกได้ตัวอ้วนๆดำๆนะฮะ สายคนชอบสีเข้ม สิงห์ดำหรือสิงห์ตามิดนั่นเอง นะครับ สิงห์5 สีนะครับ อันนี้ก็ออนดานะ อันนี้ตัว60 บาท ก็เป็นเกรดเลี้ยงเล่นนะฮะ อันนี้ก็ออนได อันนี้300ตั้งกระบะก็มีนะครับนี่400อ่ะประมาณนี้นะครับ นี่120ไปก็มีนะฮะ80ก็มีอันนี้ฮะ80ก็มาเลือกได้เลยนะครับนี่ ประมาณนี้ฮะ30ก็มีนะครับครับ ปลาทองนะฮะเกรดแบบสวยๆเลยนี่อ่ะ แบบแนวตุ้ยนุ้ยน่ารักเลยฮะดูใกล้ นะครับ อันนี้เป็นของร้าน Act and Off นะครับมาดูได้เลยครับอันนี้ก็350 บาท อันนี้ก็80อันนี้200อันนี้ก็อีกด้านหนึ่งก็350ประมาณนี้ครับโอเคครับ ฝากกดไลค์กดซับกดแชร์ด้วยนะครับผมก็โซนเลน A ประมาณนี้เขาก็ลิงก์ถึงกัน โอเคครับบ๊ายบาย จบที่ปลาแม่น้ำ ครับผมบ๊ายบาย